ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ อยู่ใกล้โรบินสัน แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยนะ แล้วก็วันนี้มันจะตรงกับวันพฤหัสที่ 30 มีนาคม พศ 2566 ซึ่งวันพรุ่งนี้พี่ต่ายก็จะไม่อยู่ 1 วันนะครับ ไปกรุงเทพนั่นเอง ไปทำวีซ่านะ <laughs> สุขุมวิท 13 มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยหนักใจจริงๆ ตึกแบแบอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันมี ระบบนำทางเดี๋ยวเราค่อยเชื่อมต่อแล้วก็ลองถ่ายให้ดูตลอดการเดินทางว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองเอา GoPro แขวนคอดู วันนี้นะครับพี่ต่ายจะมีปล่อยทั้งหมดอยู่ 3 คันนะแล้วก็จะรับมอบที่โชว์รูม 2 คันนะครับแล้วก็อีก 1 คันเนี่ยไปส่งที่บ้านนั่นเองโชว์รูมวันนี้ก็น่าจะปล่อยทั้งหมดอยู่ประมาณสัก 5 คันมั้ง รวมรถใหญ่ด้วยไปเอ้ยเมื่อวานสังเกตว่าพี่ต่ายก็ใส่เสื้อสีนี้นะครับก็ใส่เสื้อผิดสีนั่นเอง <laughs> เมื่อวานเขาต้องใส่สีแดงนะครับแล้วก็มีการเฮ้ยเมียทำไมไม่รีดเสื้อให้วะ <laughs> เขารีดสีแดงให้เราไม่ใส่ <laughs> มารีดสีนี้ใส่อีกอ่ะเดี๋ยวไปดูรถกันนะครับ โดยนะครับนี่ก็จะเป็นโฉมหน้าทั้งหมดเลยนะก็จะเป็น 3 คันหล่อๆที่จะกลับบ้านในวันนี้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าน้องๆเหล่านี้เขาจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับคันนี้ก็จะเป็นของคุณน้องชุมพรนะครับก็เดี๋ยวไปส่งที่ลำปลายมาศชื่อชุมพรนะแต่ว่าบ้านอยู่อุบลส่งรถไปส่งที่ลำปลายมาศอ้าวคันนี้นะครับก็จะเป็น อ้าวแนะนำเลยละกันนะครับ Cab 4 1.9 เกรด SDA นะครับคันนี้ 716,000 บาท แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด LDA ของคุณน้องสำเนียงจากบ้านกรวดนะครับก็จะมารับไม่เกินเที่ยงนั่นเอง 796,000 นะตัวนี้คันนี้นะครับก็จะเป็นของคุณพี่ธนพลนั่นเอง ก็จะเป็น FC จากไม่แน่ใจว่าพลับพลาชัยหรือชำนินะครับขอโทษจำผิด มันจะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1 Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกโดโรไมต์เกียร์อัตไม่ใช่เกียร์อัตโนมัติเกียร์ธรรมดานะครับ 914,000 บาท เดี๋ยวเราไปไล่ดูสเปคในแต่ละคันกันนะว่าทำอะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มจากเจ้าตัวเริ่มต้น เอ้ยวันนี้มีให้ดูครบเลยนะ ก็คือตัวเริ่ม SDA นะครับ ตัวรองท็อป LDA นะครับ ตัวท็อปเตะเกรด Z แต่มันเป็นยกสูงนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ ของคุณน้องชุมพรเนี่ย มันมีชื่อว่าเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด SDA สีขาวไซบีเรียนนะครับ 716,000 บาท จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector ไฟตัดหมอกรุ่นนี้ไม่มีมาให้นะครับทุกคน แล้วก็กระจังหน้าของเขาดูสวยงามมากๆเลย เป็นกระจังหน้าสีดำนั่นเอง โดยปกติเนี่ย เจ้าคันนี้นะครับ มันจะมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อกระทะขนาด 15 นิ้วใช่ไหมทุกคน แต่ว่าของคุณน้องชุมพรเนี่ยโอ้เห็น ของ จำชื่อลูกค้าเดี๋ยวที่อยู่พัทยาเดี๋ยวเพิ่งทักกันไปเมื่อวานนี้เองนะครับเห็นแต่งนะครับใส่เจ้าตัวแม็กขนาด18นิ้วใบพัดสีดำแดงเนี่ยใบพัดสีดำแล้วก็ตัวครอบสีแดงนะครับตัวน็อตล้อก็เป็นสีแดงเอ้ยมันสวยมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวยางเวนอมเนี่ย ขนาดเบอร์ยางนี่มันก็ถือว่าค่อนข้างจะ ใหญ่แล้วก็กว้างพอสมควรนะครับ255 50ตัวนี้ไม่มีจัดทรงนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยแล้วก็เห็นใส่บันไดข้างเพิ่มเอาจัดไปอีกนะครับคันนี้ก็มีการจัดบันไดข้างเพิ่มไปอีกนะของคุณน้องชุมพรไม่โหลดไม่จัดทรงใส่บันไดข้างเพิ่มแต่ว่ากันชนท้ายยังใส่รีโมทเพิ่มนะครับคันนี้ล้อแม็กซ์นะครับด้านหน้าด้านหลังก็จะเหมือนกันหมดเลยนะสามารถสลับยางกันได้ทั้ง4เส้นอ่ะนี่เห็นเบอร์ยางละ255 50 18นะครับก็เผื่อใครชอบแต่งแนวนี้ก็เดี๋ยวดูกันเอานะ แล้วก็อีกนะครับอีก คันหนึ่งนะครับก็จะเป็นน้องสำเนียงเดี๋ยวเราจะไปดูกันรุ่นนี้นะครับไฟตัวไฟท้ายเนี่ยมันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะมันจะเป็นหลอดไฮโดรเจนแบบนี้แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งมือเปิดท้ายนะครับมีลูกค้าถามมาว่าซื้อใส่ใหม่เลยคันนี้ใส่โครเมียมนะครับมันเป็นตัวแผ่นปิดเข้าไปเลยมันก็จะไปเหมือนกับตัวพวกตัว LDA แล้วนั่นเองกันชนท้ายก็ไม่มีมาให้นะรุ่นนี้แต่ว่าถ้าต้องการใส่เนี่ยก็จะต้องใส่เหมือนรถของคุณน้องสำเนียงนะครับก็ต้องใส่เป็นตัวเกรด LDA นั่นเองอ้าวคันนี้ LDA นะครับของลูกค้าจากบ้านกวดคุณน้องสำเนียงนะ 796,000 บาทตอนแรกถ่ายสีขาวให้น้องดูน้องตกใจมากเฮ้ยเราสั่งสีบอลทำไมได้สีขาววะอะไรอย่างเงี้ยนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหลอดไฟท้ายที่มันเป็นไฟท้ายมันเป็น LED สิแต่หลอดมันก็จะเป็นหลอดเหมือนตัวเกรด SDA คันเมื่อกี้นั่นเองกันชนท้ายนะครับคันนี้ก็มีติดตั้งมาให้จากโรงงานถ้าเราถอดกันชนท้ายออกนะ มันก็จะไปเหมือนตัวเกรด SDA เมื่อกี้ลืมบอกนะครับแม้แต่เจ้าคันนี้เองเนี่ยมันก็มือจับมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพี่ต่ายก็ปิดโครเมียมไปให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กมันไม่ได้มาพร้อมกันเรามาใส่เพิ่มนะครับคือลูกค้าชอบอะไรที่เป็นสีทองนะครับสีทองเนี่ยชอบมากเลยก็จะใส่เจ้าตัวแม็กบางคนก็อ่านว่าทอล์กบางคนก็อ่านว่าโตคิวใครอ่านว่าอะไรบอกมาแล้วก็จัดส่งด้วยเจ้ายางเวนอมแล้วเบอร์ยางที่ใช้เนี่ยก็ถือว่าหนาอยู่นะ255ไอ้275 40 18นะครับ เป็นแบบนี้เลยเป็นสีดำเข้าชุดกันนะครับแล้วก็จัดทรงเนี่ยน้องบอกว่าให้เหลือประมาณสัก3นิ้วสอดมันก็ให้อยู่ประมาณนี้กำลังดีและ3นิ้วสอดเนี่ยขับยากมากๆเลยนะครับก็พยายามจัดให้ต่ำที่สุดแล้วก็มีการใส่ยางกันกระแทกให้นะด้านหลังใส่กล่องโหลดนะครับ เห็นไหม โอ้ต่ำเกินนะครับ ยางอะไรก็ยังอยู่ครบ ตัวล้อนะครับด้วยความที่มันเป็นตัวล้อที่มีตัวหน้ากว้างเนี่ย 9.5 นิ้วมันจึงทำให้คันนี้ ล้นนิดๆแต่ว่าก็ไม่ล้นมากเท่าไหร่นะ นี่ นิดเดียวนะครับนิดเดียวกำลังสวยกำลังสวยนะแล้วตัวแม็กด้านหน้านะครับมันก็เหมือนกันแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมันก็จะจัดทรง ให้เหลือเยอะหน่อยนึงนะครับให้เหลือเยอะหน่อยนึงใกล้เคียงกันเนาะก็เกือบ4นิ้วนั่นแหละก็4นิ้วนั่นแหละนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยถ้าต่ำมากนะครับมันขับได้ลำบากมากเลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นลายแม็กของเขานี่เป็นสีดำแล้วตัดด้วยขอบสีทองนะครับโอ้คิดถึงสมัยตอนที่เป็นวัยรุ่นเลยเอาแดดมาแต่งนะครับโลเงินโลทองแน่ <laughs> แล้วก็ใส่ตัวฝาครอบที่มันเป็นสีดำนั่นเองนี่ ยางเป็นยางเวลนอมนะครับตัวนี้สเปคเหมือนกันทั้งหมดนะก็จะใส่275 40ทั้งหมดเลยทั้ง4เส้น ครับไฟหน้ารุ่นนี้นะครับจะได้ไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์นะมันจะเป็นตัวหลอด LED นะครับทุกคนไฟ daylight มีมาให้แล้วก็ตัวนี้ไฟตัดหมอกของเขาก็จะมีนะมันก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบไฮโดรเจนเช่นเดียวกันไม่เหมือนตัวเกรด Z นะเกรด Z ฝั่งนู้นเห็นไหมไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED แต่ส่วนหน้าตาเขาก็จะเหมือนตัวเกรด Z แล้วแหละ ตัวนี้มาพร้อมกับ ฟิล์มเสียวฟิล์มเขียว <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะน้องชอบเขียวๆอ่ะสวยสวยดีสวยดีเดี๋ยวถ่ายลงเพจให้ดูนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับของคุณพี่ธนพลอันนี้ก็เรียกว่า original กันจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับ 914,000 บาทนะ เรียกว่าเป็นเกรดท็อปอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอก LED นี่กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมเราสังเกตดูไหมครับว่าตัว LDA กับตัว Z เนี่ยกระจังหน้าเขาก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเกรด SDA เนี่ยกระจังหน้ามันก็จะต่างจากพวกใครชอบแบบไหนแต่พี่ต่ายชอบตัว SDA นะมันสวยดีนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเลยล้อแม็กนะครับคุณก็ได้แม็ก18 มาจากโรงงานเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เป็นแม็กก้างปลานะครับยางของมันเนี่ยก็จะเป็น265 18 บันไดข้างก็มีมาให้ตัวของคุณน้องชุมพรเมื่อกี้นะครับตัว SDA เขาต้องซื้อบันไดข้างเพิ่มนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ 17,500 บาทนั่นเองนะครับบันไดข้างของเขาทั้งชุดนะรวมใส่ด้วยอันนี้ก็จะเป็นตัวยกสูงกันชนท้ายนะครับแตกต่างจากตัวเตี้ยที่เราดูเมื่อกี้เพราะว่ามันเป็นกันชนท้ายที่มันเป็นชุด built-in เลยการออกแบบของมันเนี่ยก็เขาเรียกได้ว่าแนบสนิทชิดไปกับตัวถังเลยทีเดียวนะครับ ใครถอยดีๆนะกันชนท้ายโดนตัวถังคุณก็อาจจะสะกิดนิดนึงอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น3คันเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายไว้ให้ลูกค้านะครับแล้วก็จะเอาลงเพจนั่นเองก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะน้ำลายกระเด็น <laughs> พบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ